ตามนโยบายผู้บัญชาการทหารสูงสุด และผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการช่วยเหลือประชาชน โดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สาม สำนักงานฐานพัฒนา หน่วยบัญชาการฐานพัฒนา ดำเนินการให้การสนับสนุน รถยนต์บรรทุกเทท้าย พร้อมพลขับ ขนย้ายดินลูกรัง เพื่อนำไปซ่อมแซมเส้นทางเข้าออกพื้นที่เกษตรกรรม ของราษฎรบ้านป่ายางเหนือ ตำบลย่านรี อำเภอสามเงาจังหวัดตาก ที่ได้รับความเสียหายจากกระแสน้ำหลากของอิทธิพลพายุโซนร้อนเตี้ยนหมู่ ในห้วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
สถานการณ์น้ำป่าไหลหลากในครั้งที่ผ่านมา ทำให้เส้นทางเข้าในพื้นที่เกษตรกรรมของพี่น้องชุมชนบ้านป่ายาง หมู่สองตำบลยะลีนะครับขาดเสียหาย ก็ไม่สามารถที่จะข้ามไปได้ทาง ผู้นำท้องที่นะครับก็เลยต้องร้องขอ ไปทางเขื่อนภูมิพลในการขอดินแล้วก็ร้องขอไปทางกองทัพไทยทางนทพนะครับผมของอำเภอสามเงาเพื่อมาช่วยในการขนดินขอรถขนดินมาถม ถนนให้กับพี่น้องชุมชนที่ทำเกษตรกรฝั่งนู้นนะครับที่เป็นป่าข้าวโพดนะครับ ครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่หน่วยงานของทางทหารได้มาช่วยเหลือพวกเรา ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงมากๆจริงๆนะครับผมขอบคุณครับ